บทที่สองเรื่อง เรื่องอะไรลูก อ่าเรื่องใจหาย เดี๋ยวเราจะสะกดไปที่ละบรรทัดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีเพื่อนยังไม่คล่องด้วยนะลูก อ่ะหนึ่งสองมา ชอเอาเช่าวออะ นออีนี่ อ่ะอ่านครับ สุดยอดต่อครับลออุลุ กออัม นออะ ชอเออเชอ อ่ะจอเอาเจ้า ขออขอ ชออาชา อ่านครับ สุดยอดต่อครับทออะทะ หอมอโอโม มออามา กออากะ ทออีที ลออาลา วออะวะ อ่านครับ
ลานวัด
เยี่ยมต่อครับพออูผู้ผออา นออัม สอไอ อ่านว่า ภูผาน้ำใสต่อไปหนึ่งสองมาลอแอะดอเอ ออี หอลออา คอโอ ตออามอ ตามอ พออพอ ปอไอดออัว อ่านครับ
และเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วย
สุดยอด มาครับหนึ่งสองมา ลออุลุ กออัม นออะ บออบอ วออา อ่านครับ เยี่ยมฝอโอ ตอโอ นออะ ทออำ หอไอ ดออี บอโอ สุดยอดต่อครับอ่านเลย
ฝนตกหนัก
ฝนตกหนัก
ฝนตกหนักทำให้ดินทรุด
หนึ่งสองมา พออูภูขอเอาเขาถออะหอรอโอโล อ่ะฝนตกหนักทำให้ดินบน บน
ภูเขาถล่ม
ถล่มต่อไปตอโอโต มอไอ ลอโอ ปอเอ จออัมนออัว มออา อ่านครับ
ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก
ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมากนะครับอ่ะเรื่องใจหายวรรคแรกเขาบอกว่าเช้าวันนี้ ใครเป็นคนเชิญเจ้าของช้างมาประชุมลูก
กำ
ลุงกำนันเชิญมาประชุมที่ไหนครับ ที่ลานวัดเพราะอะไรถึงลุงกำนันถึงเชิญ เพราะอะไรลูก ฝนตกหนักใช่ไหมลูกเพราะว่าฝนตกหนักทำให้ดินบน เป็นยังไงถล่มลงมาต้นไม้เนี่ยล้มเป็นจำนวนมากลุงกำนันจึงเชิญเจ้าของช้างเนี่ยมาประชุมที่ลานวัดนะครับต่อไปหนึ่งสองมา ทออาทา